สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ช่อง YouTube ทัช เรซซิ่งครับวันนี้เราพักจากซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับมาซ่อมเครื่องซักผ้าครับ รุ่น LG ครับตัวนี้มี2ถังครับคือสั่ง ถังซักกับถัง ปั่นแห้งครับนี่ครับ อาการที่เกิดครับก็คือ ถังปั่นแห้งซักไม่ได้ครับไม่ทำงานครับเราดูง่ายๆเลยครับมาดูข้างหลังครับก็คือเราดูตรงที่สายรัดตรงนี้ครับตรง ข้อต่อตรงนี้ครับมันเป็นพลาสติกกับมันหักครับ มันไม่ดึงให้สายมอเตอร์ทำงานครับมอเตอร์เลยไม่ทำงานครับเอาแบบประหยัดเลยครับเราก็ ใช้สายรัดไปก่อนครับนี่ครับตรงนี้นี่ รัดปุ๊บครับ แล้วเราก็ลองเปิดเครื่องดูครับว่ามันทำงานไหม นี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับทำงานครับ